สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ ก็จะมา นำทุกท่านมารับบุญกุศล งานบวชหลานชาย บวชอุทิศส่วนกุศลให้น้องชายผู้ล่วงลับนะครับ คืนที่สี่ตีสี่ วันที่สี่วันเริ่มงานนะครับ ก็ เพื่อนบ้าน แม่ครัวก็เตรียมอาหารตั้งแต่ตีสี่ไว้ถวายพระ มาฉันเช้านะครับ เริ่มตั้งแต่ตีสี่เลย การทำบุญที่ต่างจังหวัด ถือว่าเป็นบุญนะครับผู้ที่มาช่วยงานก็ทำบุญได้บุญอันนี้เตรียมไว้สำหรับ ให้แขก ผู้มาร่วมทำบุญนะครับเอาไว้กลับบ้าน หรือว่าให้ ผู้ที่มางานไม่ได้ที่เรียนเชิญไป เอาซองฝากมากับเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็จะเอากับข้าวอาหารทั้งสด ทั้งอาหารสดทั้งอาหารที่ปรุงแล้วนะครับนำกลับไปให้ผู้ที่ร่วมทำบุญแต่ไม่สามารถมาร่วมงานกับ เจ้าภาพได้นะครับ อาหารก็เป็นอาหารพื้นบ้านทางอีสาน เป็นลาบเป็นต้มต้มจืดนะครับ รสชาติอาหารที่นี่ก็จะกลางๆนะครับไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็ม ทำดีมากแม่ครัวนะครับพามาชมบรรยากาศงาน ก็ขอบุญกุศลส่วนนี้ นำกลับไปให้ทุกท่าน ด้วยนะครับพามาชมบรรยากาศแห่นาค บรรยากาศเตรียมงานวันงานจริงนะครับ นี่เริ่มจัดโต๊ะนะครับจัดโต๊ะ ที่ต่างจังหวัดภาคอีสานเขาก็จะมีโต๊ะ ของหมู่บ้านนะครับมีอุปกรณ์มีเต็นท์ มาคอย ให้ผู้ที่จะ ใช้งานในงานพิธีนะครับ ได้นำมาใช้แล้วก็ บำรุงด้วย เงินเจ้าภาพ ให้เป็นค่าตอบแทน นะครับก็ตักบาตรเช้าเลยตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะครับ นี่บรรยากาศตักบาตรเช้า ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ผู้ที่มาร่วมงานก็จะมาร่วมตักบาตร เช้านะครับ หกโมงเช้าของวันที่สี่นะครับนี่ บรรยากาศหกโมงเช้า แขกผู้มาร่วมงานก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันแต่เช้านะครับเช้ามากเลยหกโมงเช้า ประเพณีแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับทางภาคอีสานนะครับ จัดโต๊ะ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ อากาศเย็นมากครับวันที่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดอกทองอุไรเหลืองอารามหน้าบ้านน้องชายนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด นำทุกท่านมาชม ประเพณีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ สำหรับแขก ผู้มาร่วมงานนะครับ nai phonก็ มีโอกาสได้ออกแรง ก็คือ มารับรถเป็นเด็กรับรถ <laughs> นะ ต้อนรถให้มาจอดที่จอดรถนะครับ เพราะว่าถนน เข้าหมู่บ้านนี่จะแคบหน่อยสวนทางไม่ได้นะครับ นาคหลานชายนะครับบวชนาค แขกที่มาในงานก็จะมาผูกแขนนาคนะครับ ผูกแขนนาค ตอนนี้ก็ตั้งขบวน แห่ไปที่วัด นะครับ ระยะทางจากบ้าน เดินรอบหมู่บ้านนี่ก็ประมาณสองกิโลเมตรครับ nai phonก็ถือโอกาสนี้เดินออกกำลังกาย สองกิโลเมตร ไม่ได้เดินนานนะครับ ก็ ยุคปัจจุบันเขาก็นิยมรถแห่นะ รถแห่ ราคาก็ไม่แพงมาก นะครับเพราะว่ามีคน นิยมทำให้บริการสำหรับผู้ที่จัดงาน นะครับก็แข่งราคากัน สมัยแรกๆนี่ จัด รถแห่มา แห่ขบวนเนี่ย มวลแห่นาคหรือว่าในงานต่างๆนี่ ราคาเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวนี้สามหมื่น สี่หมื่น สองหมื่นกว่าประมาณนี้นะครับ หลายๆท่านก็จะคุ้นชินบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ nai phonก็ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ยังไม่กลับกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าไปเยี่ยมเยือนเพื่อน YouTube ด้วยกันช้าหน่อย ก็กราบขออภัยนะเดี๋ยวกลับกรุงเทพมหานครแล้วจะ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ แห่พระมาก่อนนะครับถึงโบสถ์ก่อนทำพิธีก่อน รถแห่เนี่ยจะอยู่ด้านหลังห่างกันเป็นกิโลเลยเพราะว่ามันเสียงดังมากนะครับ จนทำพิธีเสร็จรถแห่ถึงจะวิ่งวิ่งผ่านหน้าวัดมานะครับ หลานก็ บวชพระเข้าโบสถ์ เรียบร้อยทำพิธีเรียบร้อยก็มาโปรยทาน นะครับ เป็นพิธีการ ประเพณีดีงามของทางภาคอีสาน แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แม้กระทั่งคนละหมู่บ้านในจังหวัดเดียวกันเนี่ยคนละหมู่บ้านก็จะมีพิธีการ ในการบวชพระไม่เหมือนกันนะครับ บวชเสร็จพระก็จะกลับมาที่บ้านมานอนที่บ้านหนึ่งคืนนะ มานอนที่กองบวชหนึ่งคืน เช้าฉันฉันฉันอาหารเช้าเสร็จ ถึงกลับวัดนะครับถึงขนเครื่อง เครื่องบวชต่างๆกลับไปพร้อม หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จนะครับทางภาคอีสานก็จะเป็นอย่างนี้มี มีประเพณีแตกต่างกัน มีประเพณีแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่พระบวชเสร็จทำพิธีเสร็จในโบสถ์ก็จะโปรยทานนะครับ โปรยทาน หลายท่าน ถ้าเป็นคนทางภาคอีสานหรือว่า หลายๆท่านก็คงจะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ นะครับ ผู้มาร่วมงานก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นหน้า นี่หน้านี้หน้าหนาวเนาะ ทางหมู่บ้านน้องชายอยู่นี่เขาจะปลูกยาครับ ปลูกยาสูบนะครับ คนก็น้อยนะ ก็ทำไร่ทำนามาร่วมงานเสร็จมาทำ ช่วยงานบุญ ก็กลับนะครับ ตกเย็นมา รถแห่นี่ก็จะมาทำการแสดงอีก สองชั่วโมงนะครับ จ้างมาห้าชั่วโมงตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสองทุ่มนะครับ ชาวบ้านก็จะมาร่วมสนุกสนานกันอยู่ที่ ข้างบ้านนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นชินได้หลายท่าน ก็จะ นำท่าน มาชมบรรยากาศ ช่วงกลางคืนนะครับ นำแสดงถึงสองทุ่มนะครับช่วงนี้เพราะว่า เราจ้างมาห้าชั่วโมงตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับบรรยากาศก็สนุกสนานนะ นะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะเพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม หลายท่านก็คงจะเห็นภาพแบบนี้นะครับในงานแถวต่างจังหวัด ทางภาคอีสานจะนิยมรถแห่ นะครับ เครื่องเสียงนี่ดังมากนะครับกระเพื่อม หลังคานี่ นี่เปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพราะว่า แฟนน้องชาย เขาไม่สบายนะครับ ก็เปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงดังสังกะสีนี่สะเทือนกระจกบ้านไหนติดไม่ดีนี่แตกเลยนะ นะท่านคงจะ เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้สำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางภาคอีสานนะครับ แน่นอน งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับเก็บ ข้าวเก็บของเต็นท์โต๊ะเตียง อุปกรณ์ ประกอบอาหาร ที่นำมาจากวัดหรือว่า ยืมมาจาก กองทุนหมู่บ้านนะครับไปคืน ให้กับ เข้าที่เหมือนเดิมนะครับก็จะมีขาดมีเกินบ้างถ้าขาดก็เจ้าภาพก็จะเติมเงิน ให้นะครับโดยทางศูนย์ ที่ให้บริการเกี่ยวกับเนี่ย อุปกรณ์เหล่านี้ ก็จะไม่คิดค่าราคาอะไรนะครับแล้วแต่เราศรัทธา เครื่องเสียงก็เป็น เครื่องเสียงของ ลูกๆหลานๆมาช่วยงานไม่ได้คิดค่าราคาอะไรนะครับ ก็เก็บเครื่องเสียงกลับบ้าน งานเลี้ยงเลิกลาแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ